ตอนที่สามการพบรักใหม่ของพระราชาศานตนุ สี่ปีผ่านไปด้วยความรวดเร็วบัดนี้เจ้าชายเทวพรตมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ความสัมพันธ์ระหว่างสองพ่อลูกคู่นี้ก็ดำเนินไปอย่างวิเศษสุด ท้าวศานตนุหลงใหลในตัวลูกชายคนนี้มาก ในขณะที่เจ้าชายเทวพรตเองก็รู้สึกอยากจะทำสิ่งดีๆเพื่อชดเชยให้กับวันคืนอันแสนจะเปล่าเปลี่ยว เดียวดายของพระบิดาในช่วงที่ต้องพรากจากกัน ด้วยเหตุนี้สองคนจึงไม่เคยห่างกันแม้แต่นาทีเดียวตลอดระยะเวลาสี่ปีที่เจ้าชายเทวพรตได้รับการเลี้ยงดูในราชสำนักหัสตินาปุระโดยท้าวศานตนุ และเมื่อถึงเวลาอันเหมาะควรท้าวศานตนุก็มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ เจ้าชายเทวพรตขึ้นเป็นยุวราชดำรงตำแหน่งเป็นรัชทายาทเพื่อสืบราชบัลลังก์ต่อไปท่ามกลางความปลื้มปิติของประชาชน แต่สำหรับโชคชะตาแล้วนี่เป็นเพียงเกมแห่งการรอคอยเท่านั้น การที่เห็นพ่อลูกสองคนมีความสุขอย่างเปี่ยมล้นเป็นสิ่งที่ดูเหมือนโชคชะตา เธอจะไม่ปรารถนาให้เป็นเช่นนั้นดูเหมือนว่าเมื่อไรที่มนุษย์กำลังลิ้มรสความสุขอยู่ๆเธอจะค่อยๆในความขมขื่นให้ต้องดื่มอยู่เสมอวันหนึ่งพระราชาศานตนุเสด็จประพาสป่าล่าสัตว์ตามพระนิสัยเดิม คราวนี้พระองค์เสด็จไปเพียงลำพังพระองค์เดียว ในระหว่างที่เสด็จพระราชดำเนินอยู่นั้น พระองค์ได้กลิ่นหอมอันเย้ายวนใจปะปนอยู่ในอากาศ ในบริเวณที่เสด็จไปกลิ่นหอมอันตลบอบอวนนั้นเป็นกลิ่น ที่พระองค์ไม่เคยได้ดมจากที่ไหนมาก่อนกลิ่นอันรันจวนใจดังกล่าวมีพลังเหนือพระองค์และทำให้พระองค์ต้องตามไปต้อนต้อนต้อของกลิ่นหอมอันประหลาดดังกล่าวเพื่อให้รู้แน่ว่าเป็นกลิ่นหอมจากอะไรพระองค์ดั้นด้นไปตามลำดับจนกระทั่งรู้แน่ชัดว่าต้นตอของกลิ่นอันหอมจรุงใจนั้นมาจากร่างกายของสตรีนางหนึ่งณริมฝั่งแม่น้ำยมุนาพระองค์ได้เห็นสตรีผู้สวยสะดงดามนางหนึ่งเธอกำลังพายเรืออยู่รูปร่างหน้าตาของสตรีนางนี้ไม่มีอะไรเป็นที่ติเลยแม้แต่จุดเดียวเธอสวยสง่าสมบูรณ์ที่สุดและไม่มีคำบรรยายใดๆที่จะบอกถึงรูปร่างดวงตาและใบหน้าเธอออกมาได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์เมื่อพระราชาศานตนุจ้องไปที่สตรีผู้สวะยังงามนางนั้นดวงตาของนางก็หลุกต่ำลงด้วย ความขวยเขินดูเหมือนว่ารูปร่างหน้าตาของนางแปลกตาไปจากลูกสาว ชาวประมงโดยทั่วไป ที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นบัดนี้ท้าวศานตนุซึ่งไม่เคยมีความสัมพันธ์ใดๆกับสตรีมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีนับแต่เจ้าแม่คงคาจากไปกลับจ้องมองเธอไม่วางตาไฟ ปรารถนาที่เคยดับมอดไปลุกโพลงขึ้นมาในเสี้ยวนาที และความอยากได้นางมาเป็นคู่นับแต่แรกพบก็บังเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันทีพระองค์ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆนางผู้นั้นก่อนจะตรัสถามว่า
นางเป็นใคร นางมาทำอะไรที่นี่
หญิงสาวตอบกลับด้วยคำพูดอันนุ่มนวลว่า
ข้าเป็นลูกสาวชาวประมงบิดาของข้าเป็นหัวหน้าชาวประมงแถบนี้ส่วนข้ามีหน้าที่คอยพายเรือข้ามแม่น้ำยมุนาเพื่อรับส่งคนที่ต้องการข้ามแม่น้ำสายนี้
เมื่อพระราชาศานตนุทราบความเช่นนั้น พระองค์ก็รีบเสด็จไปยังบ้านพักของหัวหน้าชาวประมงผู้เป็นบิดาของนางนั้นทันที ณ ที่นั้นพระองค์ได้ตรัสแนะนำตัวเองว่า
ข้าคือพระราชาศานตนุแห่งจันทรวงศ์ข้ามาจากกรุงหัสตินาปุระแห่งแคว้นกุรุ ในระหว่างที่ข้ากำลังล่าสัตว์อยู่ในป่าช้าได้กลิ่นหอมอันประหลาดข้าจึงตามกลิ่นหอมดังกล่าวมา จนถึงริมฝั่งแม่น้ำยมุนาและพบเจอกับสตรีผู้สวยสะดงดำเกินผู้หญิงยุ่นใดๆในโลก อันเป็นต้นตอแห่งกลิ่นหอมอันประหลาดที่ข้าตามหาข้าได้สอบถามนาง และนางได้บอกกับข้าว่า นางเป็นลูกสาวของท่าน ข้าต้องการนางผู้นี้ มาเป็นมเหสีของข้าท่านจะว่าเช่นไร
ดูเหมือนว่าพระราชาศานตนุจะไม่เสียเวลาเจรจาใดๆเพื่อบอกพระประสงค์ของพระองค์แม้แต่น้อยหัวหน้าชาวประมงเมื่อได้ฟังคำพูดที่แฝงไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนของพระราชาศานตนุก็รีบตอบกลับว่า
ข้าแต่ท่านพระราชาศานตนุท่านกล่าวได้ถูกต้องแล้วกลิ่นหอมดังกล่าวเป็นกลิ่นหอมที่มาจากตัวของนางที่เป็นนอลูกสาวของข้า และนำท่านมาหานางในโลกใบนี้คงไม่มีใครเหมาะสมกับลูกสาวของข้ามากยิ่งไปกว่าพระองค์อีกแล้ว การได้รับโอกาส ให้เป็นพระราชินีแห่งราชวงศ์เก่า นับเป็นเกียรติอย่างสูงสุดที่ลูกสาวชาวประมงผู้ยากจนเช่นนางจะได้รับข้ายินดี เป็นอันมากที่จะมอบลูกสาวของข้าให้แต่งงานกับท่านแต่ข้า มีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งถ้าท่านตกปากรับคำข้าก็ยินดีจะมอบลูกสาวของข้าให้แต่งงานกับท่านทันที
พระราชาศานตนุซึ่งบัดนี้หัวจิตหัวใจปั่นป่วน แทบจะอดทนรออะไรอีกต่อไปไม่ไหวแล้วตรัสตอบอย่างรวดเร็วว่า
ถ้าหากสิ่งที่เจ้าขอมาเป็นเรื่องที่ข้าสามารถให้ได้แล้ว และก็ข้าก็พร้อมจะปฏิบัติตามสิ่งที่เจ้าเรียกว่า เงื่อนไข
เมื่อพระราชาเปิดช่องเช่นนี้หัวหน้าชาวประมงก็กราบทูลต่อไปว่า
ข้าต้องการให้ลูกชายของลูกสาวข้าเป็นรัชทายาทสืบบัลลังก์ต่อจากท่าน ถ้าหากท่านให้สัญญาว่า จะให้ลูกชายของลูกสาวข้าขึ้นเป็นกษัตริย์ แห่งกรุงหัสตินาปุระต่อจากท่านข้าก็ยินดีจะมอบนางให้แก่ท่านอย่างเต็มอกเต็มใจ
เมื่อหัวหน้าชาวประมงทูลออกมาเช่นนั้นท้าวศานตนุก็พูดอะไรไม่ออกเงียบไปในบัดดล และในระหว่างนั้น พระองค์ก็นึกถึงวันที่เจ้าแม่คา นำตัวพระโอรสคือเจ้าชายเทวพัฒน์มาส่งมอบพร้อมกับบอกว่าบัดนี้ข้าได้มอบวีรชนคนกล้าให้กับท่านแล้ว ขอให้ท่านนามไปอยู่ในที่ที่นักรบคนกล้าจะพำนักกันด้วยเถิดพระองค์ยังนึกถึงใบหน้าของพระโอรสอันเป็นที่รัก ซึ่งบัดนี้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระยุวราชดำตำแหน่งรัชทายาท เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระองค์นึกถึงความผูกพัน ที่มีต่อกันในฐานะพ่อลูกในที่สุด พระราชาศานตนุตนุก็ชักรถม้าศึกเดินทางกลับราชสำนักโดยไม่พูดอะไร ออกมาแม้แต่คำเดียวแต่ว่าภายในจิตใจของพระองค์เต็มไปด้วยความ เจ็บปวดรวดร้าวเพราะไม่อาจบรรลุตามที่ประสงค์ได้ อันที่จริงจะว่าไปแล้วก็น่าเห็นใจท้าวศานตนุอยู่ไม่น้อยเหมือนกันเพราะตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่ไม่มีเจ้าแม่คงคาเป็นคู่ชีวิต พระอังอก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับสตรีใดอีกเลยและเมื่อถึงเวลาที่ทุกอย่างลงตัวพระองค์จะกลับไปมีความสุขในแบบเดิมกับหญิงสาวคนใหม่ ก็ต้องมาเจอกับเงื่อนไขที่ทำตามได้ยากยิ่งเพราะไม่แต่เพียงพระองค์แต่งตั้งรัชทายาทที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อเคือยที่มีความสามารถเทียบพร้อมอย่างเจ้าชายเทวพรตไปแล้วเท่านั้นแต่นั่นยังเป็นพยานรักระหว่าง พระองค์กับเจ้าแม่คาที่อยู่กินกันมาระยะหนึ่งอย่างมีความสุขสำหรับเจ้าชายเทวพัฒน์แล้ว ไม่มีความผิดอะไรที่ทำให้ต้องถูกปลดจากตำแหน่งรัชทายาทปัญหาสำหรับท้าวศานตนุจึงไม่ใช่เรื่องที่จะหาทางออกได้ง่ายๆ เลย จริงๆแล้วลูกสาวชาวประมงคนนี้ก็คือแท้ที่จริงแล้ว ตามเรื่องที่แต่งเสริมกันในภายหลังเพื่อทำให้ผู้หญิงชาวบ้านธรรมดามีที่มาไม่ธรรมดาก็ใช้วิธีชักตามนานเล่าเรื่องโยงไปถึงพระราชาในอดีตที่ไม่ระบุพระนามว่าเป็นพระบิดาของผู้หญิงธรรมดาคนนี้และจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่ความสัมพันธ์อันผิดปกติทำให้ต้องทิ้งนางเอาไว้ให้ชาวประมงเป็นผู้เลี้ยงดูแทนที่จะนำกลับเข้าไป เลี้ยงเป็นพระธิดาในวังสำหรับเรื่องแต่งเป็นตำนานนี้มีความพิสดารไปมากขนาดว่าแรกเริ่มตอนเกิดมาไม่ปกติเพราะเกิดมาแล้ว ต้องไปเจริญอยู่ในท้องปลาจนกระทั่งถูกชาวประมง ซึ่งต่อมากลายเป็นพ่อเลี้ยงไปจับปลาตัวนั้นได้ ซึ่งก็คงมีขนาดใหญ่ผิดปกติแล้วพาออกมาเห็นเป็นกุมารีอยู่ ในท้องก็เลยเอามาเลี้ยงจนเติบโตเหมือนมนุษย์ทั่วไปกุมารีน้อยคนนี้ทุกอย่างดีหมด ยกเว้นมีกลิ่น ตัวแรงมาก และกลิ่นตัวที่แรงจัดด้วยคาวปลาเพราะอาศัยท้องปลาอยู่เป็นเวลานานแต่ในภายหลังกลิ่นคาวปลาดังกล่าว ก็หายไปหมด เพราะได้รับมนต์วิเศษ จากฤาษีตนหนึ่งที่บังเอิญผ่านมาในอาณาบริเวณนั้น และเกิดชอบใจกับการให้บริการของนางแต่เรื่อง ของเรื่องที่อยากสรุปตรงนี้ก็คือแท้ที่จริงแล้วลูกสาวหัวหน้าชาวประมง ที่พระราชาศานตนุเกิดไปหลงรักเข้าก็มีชาติกำเนิดสูงเป็นคนในวรรณกษัตริย์เป็นพระธิดาของกษัตริย์ใช่ลูกชาวบ้านธรรมดาสามัญเพื่อ ให้ดูแล้วเหมาะสมเรียบร้อยลงตัวนั่นเอง